น้องได้มาลองแล้วค่ะอีกหนึ่งของดีบางรักร้านเจ้าหลงลูกชิ้นปลา เอาจริงตอนแรกเนี่ยไม่รู้จักร้านนี้แต่ว่าน้องๆในคลิปสัมภาษณ์แนะนำเยอะมาก
เจ้าหลงค่ะร้านก๋วยเตี๋ยว
ตรงเนี้ยร้านอะไรไม่รู้อะก๋วยเตี๋ยวพี่อร่อยดี
แนะนำกันมาขนาดนี้ก็ต้องมาลองแล้วจ้า นี่จ้ามาถึงแล้วเหมือนเขามีข้าวหมูแดงด้วยนะ แต่เอาไว้รอบหน้าละกันเพราะวันนี้เนี่ยน้องตั้งใจมากินลูกชิ้นปลา เมนูแรกที่สั่งเนี่ยเป็นเย็นตาโฟจ้าใส่ทุกอย่างไปเลย แค่เห็นปริมาณผักบุ้งที่พี่เขาใส่ให้เนี่ยก็ถูกใจแล้ว เย็นตาโฟเจ้าหลงเนี่ยเครื่องแน่นจริง ๆ ค่ะ มาเต็มจริง ๆ ทั้งลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาหือกล้วยลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลาหมึก ตอนชิมเนี่ยรสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ตัวน้ำเนี่ยมีความเปรี้ยวแล้วก็หอมจากเต้าหู้ยี้เกี๊ยวปลาก็ชิ้นใหญ่แล้วก็รสชาติดีเลยทีเดียว แต่ที่น้องชอบที่สุดเนี่ยขอยกให้ลูกชิ้นปลาหมึกซึ่งน้องไม่เคยเห็นที่ร้านไหนมาก่อนเลย texture เนี่ยจะมีความเด้งๆหนึบๆคืออร่อยมาก ส่วนตัวเนี่ยน้องชอบกินเปรี้ยวก็เลยปรุงเพิ่มด้วยพริกน้ำส้ม พอเติมพริกน้ำส้มไปนะก็คืออร่อยเพิ่มขึ้นเยอะเลยทุกคน กินเย็น